สวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตเส้นทางฝนและสภาวะอากาศกันในย่ำรุ่งนะฮะย่ำรุ่งวันสุดสัปดาห์ศุกร์ที่ 7 ตุลาคม 2565 และภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่เป็นโมเดลความกดอากาศเท่ากันนะฮะรันตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 14 ฮะตุลาคมโดยช่วงคืนวันที่ 8 ต่อเนื่องรุ่งเช้าวันที่ 9 ตุลาคมพี่น้องจะเห็นว่าความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะฮะก็ได้แผ่ลงมาระลอกใหม่ฮะ นับว่าเป็นระลอกใหญ่ของปีนี้นะฮะแนวไอโซบาร์ระดับ 1012 ฮะเริ่มไหลกดลึกลงมาถึงอ่าวไทยนะฮะอ่าวไทยต่อมาในช่วงเช้าถึงสายของวันที่ 9 นะฮะพี่น้องจะเห็นว่าเส้นไอโซบาร์ระดับ 1014 ถึง 1016 ซึ่งเป็นเกณฑ์อากาศเย็นนั้นดันไหลเข้าปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยไว้ทั้งหมดนะฮะ โดยเส้น 1014 นะอยู่ตรงปากอ่าวแถวแถวกทมเมืองหลวงเลยทีเดียวเลยนะครับเห็นไหมครับ โดย 1012 หล่นไปไกลนะอยู่ในประเทศมาเลเซียนู่นเลยฮะแล้วก็ภาคเหนือบนก็พาดฮะก็พาดถูกพาดด้วยแล้วครับด้วยไอโซบาเกรเดียน 1016 ถึง 1018 ฮะซึ่งเป็นเกณฑ์ความกดอากาศสูงและค่อนข้างหนาวเลยนะฮะเห็นไหมครับดังนั้นในช่วงดึกของวันที่ 8 ต่อเนื่องวันที่ 9 นี้ก็จะเกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นนะพี่น้องขนาดใหญ่ฮะมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝนตกหนักได้บางพื้นที่ ในทุกภาคฮะก็คือภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกและภาคใต้นะฮะ ถัดไปนะในวันที่ 9 ช่วงดึกจนถึงเช้าสายวันที่ 10 ตุลาคมเนี่ยครับ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นก็จะพากันดันเคลื่อนลงมาอย่างต่อเนื่องนะโดยจะเห็นแนวเส้นไอโซบาร์ระดับ 1014 ถึง 1016 นะ ซึ่งเป็นเกณฑ์เย็นนะตกลงมาครอบคลุม ภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ไว้ทั้งหมดเลยนะครับนะเกณฑ์เย็นนะครับถึงภาคใต้เลยโดยที่ในวันที่ 10 นี้เส้นทึบนะเขาเรียกว่าเส้นทึบเส้นหนาวเนี่ยครับ 1020 นะฮะซึ่งเป็นไอโซบาร์เกณฑ์หนาวแตะชายแดนไทยนะที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเลยทีเดียวครับเห็นไหมครับพี่น้องจากภาพพี่น้องจะสังเกตเห็นด้านบนของประเทศไทยฮะแนวไอโซบาร์ที่ไหลลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงนั้นแสดงเป็นเส้นระยะที่เป็นยังไงครับพี่น้องกระชั้นถี่นะฮะซึ่งนั่นมันก็มีความหมายที่แสดงว่าช่วงแนวกระชั้นถี่นี้นั่นจะมีลมแรงนะฮะลมจะแรงนะฮะช่วงกระชั้นถี่ยิ่งถี่มากครับลมก็จะยิ่งแรงมากครับซึ่งมันก็จะไปอะไรครับไปสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวของพื้นลมในระดับ925 เฮกโตปาสคาลนะพัดระยะ600 เมตรจากพื้นดินฮะ แล้วก็ ลงไปจนถึงระดับ1,000 เฮกโตปาสคาลหรือพัดระดับ100 เมตรเลียดพื้นดินนั่นเองเหตุเพราะอะไรครับพี่น้องเหตุเพราะว่าการเคลื่อนที่ของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศที่เขาแสดงไว้เป็นเส้นไอโซบาร์หรือที่เรียกว่าไอโซลีนเนี่ยครับเป็นความกดอากาศเท่ากันที่อยู่ในระดับความสูงไม่เกิน1กิโลเมตรนั่นเองฮะเห็นไหมครับมันมีความสัมพันธ์กันพี่น้องจำตรงนี้ไว้เลยนะครับซึ่งพอเข้าหนาวแล้วฮะเข้าฤดูหนาวแล้วโดยทุกท่านก็จะเจอกับพื้นลม925หรือ600เมตรนี้ประจำบ่อยครั้งฮะจากอะไรครับก็จากการเล่าวิเคราะห์อากาศให้พี่น้องฟังจากผมนั่นเองฮะ ต่อไปก็ต้องเจอมันบ่อยๆซึ่งในฤดูหนาวช่วงไหนฮะสายลมหนาวดันลงมาแรงๆและไอโซบาร์กระชั้นถี่ในพื้นที่ประเทศของเราแบบที่พี่น้องเห็นนะครับพี่น้องก็จะได้เตรียมเอาหวีพกไว้ในกระเป๋าฮะเวลาออกจากบ้านนะไม่งั้นจะเสียทรงนะฮะเสียทรงแน่ๆเพราะลมมันแรงนะฮะดังนั้นในวันที่10นี้ฮะ10ตุลาคมนี้หลังจากได้มีการปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นในคืนวันที่8ต่อเนื่องถึงเช้าวันที่10ไปแล้วทุกพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนฝนก็จะเริ่มลดลงหดหายนะจากการเข้ามาสิงนะเข้ามาสิงหรือยึดพื้นที่ของมวลอากาศเย็นนั่นเองโดยฝนจะลดลงในภาคอีสานและภาคเหนือบนก่อนจากนั้นในวันที่11 12 13และ14พี่น้องเห็นไหมครับตามภาพเส้นความกดอากาศสูงในระดับ 1,012 ขึ้นไปนะฮะก็ยังคงวนเวียนป้วนเปี้ยนนะฮะอยู่ทางตอนบนของประเทศไทยในทุกภาคนะจึงทำให้การยกตัวของกระแสอากาศเป็นไปได้ยากฮะเป็นไปได้ยากเราไปดูโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตกสะสมคร่าวๆกันก็ได้ครับพี่น้อง นะดูตรงนี้ก็ได้ปริมาณฝนก็จะออกทรงนี้เห็นไหมครับ 50-60% ฮะเห็นไหมครับจากวันที่10ถึงวันที่14ตุลาคมฝนหายไปในทุกพื้นที่นะทางตอนบนของประเทศไทยเป็นช่วงที่พี่น้องเกษตรกรฮะจะเก็บเกี่ยวแล้วก็ตากพืชผลทางการเกษตรเพราะสภาวะอากาศในพื้นที่ภาคเหนือกลางนะฮะโดยเฉพาะภาคอีสานนะฝนน้อยมากฟ้าใสไร้เมฆแดดจ้านะฮะนะครับดูสิครับดูขาวโพลนเลยแล้วพายุที่ไหนล่ะครับที่จะกล้ามากล้ำกลายนะฮะ ยังมีพี่น้องถามเข้ามานะพายุที่ไหนจะมากล้ำกลายอากาศแบบนี้ฉะนั้นช่วงกลางเดือนนะฮะบ้านเรามีขาใหญ่อากาศจมหนักแห้งแรงเยอะแบบนี้มีหรือพายุจะกล้าเข้านะฮะส่วนตัวผมเมื่อวานก็ได้ยืนยันกับทุกท่านไปแล้วอีกทีนะครับตาม CFS Forecast ว่า MJO การเคลื่อนของ MJO เชิงบวกก็จะเคลื่อนให้อากาศบ้านเรายกตัวแปรปรวนอีกรอบน่าจะเป็นวันที่ 18 เป็นต้นไปนะเขาก็จะมาทิ้งทวนก่อนเข้าฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะฮะอันนี้ผมคาดการณ์ของช่อง Don8 นะครับ พอเข้าใจกันนะครับช่วงนี้ไม่ต้องถามพายุนะครับโดยเราไปดูเส้นทางอากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้กันเลยครับพี่น้องโดยเราไปเริ่มที่โมเดลความกดอากาศเท่ากันอีกเช่นเคยในวันนี้จะเห็นแนวความกดอากาศสูงที่ลงมาปกคลุมเริ่มขยับไปอีกนะฮะเริ่มขยับถอยขึ้นไปอีกนิดหนึ่งฮะวันนี้เหลือเพียงเกรเดียนนะฮะเหลือเพียงเกรเดียนช่วง 1012 ถึง 1014 ครอบปกคลุมพื้นที่ภาคกลางอีสานไว้เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็เส้น 1014 ฮะถอยล่นขึ้นไปฮะ 1014 1016 ถอยล่นขึ้นไปปกคลุมภาคเหนือนะฮะในขณะที่แนวพัดของสองลมคู่ขนานกันนะฮะอย่างลมบนลมล่างวันนี้ทั้งซ้ายมือคือลมมรสุมหอบความชื้นและด้านขวามือคือลมบนขับเคลื่อนทิศทางฝน500เนี่ยครับ ก็ยังยืนยันที่จะพัดปกคลุมประเทศไทยในทิศทางเดียวกันช่วงนี้ฉันรักกันมากนะไปไหนไปด้วยกันนะคือพัดเป็นทิศตะวันออกแล้วก็ตะวันออกเฉียงใต้ต่อไป ซึ่งจะนำความชื้นไอน้ำจากอ่าวไทยสาดขึ้นไปหาแผ่นดินอย่างต่อเนื่องด้วยกำลังปานกลางนะฮะจากพื้นสเกลที่พี่น้องเห็นเป็นสีเขียวอากาศแบบนี้ก็เหมือนอะไรครับพี่น้องติดชึ่งแบบนี้มันก็เหมือนกับ คนเนี่ยแหละครับคนระวังกับคนจ้องจะกระทำนั่นเองฮะซึ่งคนจ้องมักจะบรรลุเป้าหมายมากกว่านะเรียกได้ว่าเองอย่าเผลอก็แล้วกันประมาณนั้นนะโดยที่เมื่อความกดอากาศสูงถดถอยไปไอน้ำความชื้นที่สายลมบนล่างร่วมแรงร่วมใจขนเข้าไปในพื้นที่ตลอดเวลาแบบนี้ แบบว่าลมหนาวแกอ่อนแกถอยเมื่อไหร่ค่ะฉันก็จะพร้อมที่จะยกตัวปั่นกระแสอากาศให้เป็นฝนได้ทันทีเหมือนกันนะดังนั้นเส้นทางฝนวันนี้ก็ยังทรงคงเดิมนะเหมือนเมื่อวานนี้ครับพี่น้องเหมือนเมื่อวานนี้พี่น้องกทมก็ต้องเจอฝนทางภาคกลางก็จะคงเหมือนเดิมโดยวันนี้วันที่ 7นะฮะไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้8ตุลาคมภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยถึงปานกลางนะ30%ของพื้นที่ตกได้ก็มาตรงภาคเหนือด้านล่างก็คือจังหวัดอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยถึงปานกลาง40%ถึง60%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณพื้นที่จังหวัดขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดชัยภูมินครราชสีมาแล้วก็อีสานล่าง4จังหวัดนะครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานีมีพี่น้องคอมเมนต์ต่อว่าผม มาดูซะดิศรีสะเกษไหนบอกฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนี่มันหนักมากเลยครับเอาก็หนักบางพื้นที่ครับพี่น้องอดทนหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะครับในขณะที่พื้นที่สป.ลาวในวันนี้ยังมีฝน20%ของพื้นที่นะฮะตกได้ในพื้นที่ลาวใต้จากแนวลมสอบนะฮะก็คือแขวงจำปาสักนะฮะสป.ลาวภาคกลางก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยถึงปานกลาง60%ของพื้นที่โดยจะมีฝนตกส่วนใหญ่ได้บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกนะก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 60 ของพื้นที่มีฝนตกส่วนใหญ่ได้ในพื้นที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองและตราดนะครับสำหรับภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่โดยมีฝนส่วนใหญ่ ก็บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองชุมพรพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลา และนราธิวาสนะครับคลื่นลมในทะเลนะฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน 1 เมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นจะสูง 1-2 เมตรสวัสดีครับ